ธรรมะสวัสดีค่ะ เอกลักษณ์ไทยแท้มาแต่ก่อน หมายมุ่งสอนอบรมบ่มนิสัย มีสัมมาคารวะชนะใจ คือการไหว้เคารพเมื่อพบกัน
ธรรมะสวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราเป็นตัวแทนนักเรียนจากโรงเรียนวัดมงคลสถาน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขต1ค่ะ วันนี้พวกเราขอนำเสนอโครงงานไหว้สวยกราบงามแบบอย่างมงคลค่ะ ซึ่งมีที่มาความสำคัญและวัตถุประสงค์อย่างไรคะปลายรุ้ง
การเคารพเป็นคุณธรรมพื้นฐานที่ช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในสังคมไทย โดยเฉพาะการไหว้และการกราบ เป็นวิธีการแสดงออกถึงความเคารพที่สืบทอดมาแต่โบราณ เป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญของคนไทยค่ะ แต่จากการสังเกต และสัมภาษณ์เพื่อนนักเรียนกลุ่มตัวอย่าง พบว่านักเรียนโรงเรียนวัดมงคลสถาน65%ยังขาดความรู้ความเข้าใจ จึงไม่สามารถปฏิบัติได้ถูกต้องตามแบบอย่างมารยาทไทยค่ะ ในฐานะนักเรียนแกนนำจึงได้ตระหนักถึงปัญหา จึงจัดกิจกรรมโครงงานไหว้สวยกราบงามแบบอย่างมงคล โดยมีครูที่ปรึกษาคอยช่วยเหลือและให้คำแนะนำค่ะ ซึ่งมีวัตถุประสงค์ดังนี้ค่ะ เพื่อศึกษาวิธีการและปฏิบัติการไหว้แบบต่างๆ ได้ถูกต้อง สามารถเป็นแบบอย่างให้กับเพื่อนนักเรียนในโรงเรียนได้ เป้าหมายคือ นักเรียนโรงเรียนวัดมงคลสถาน80%มีความรู้และปฏิบัติการไหว้และการกราบในระดับต่างๆ ได้ถูกต้องค่ะ
แล้วมีวิธีการดำเนินโครงงานได้อย่างไรบ้างคะ จิรชยา
พวกเราดำเนินโครงงานโดยเริ่มจากการศึกษาสภาพปัญหา สังเกตและสร้างแบบสอบถามเพื่อเก็บข้อมูล จากกลุ่มตัวอย่างจำนวน 20 คน พบว่านักเรียนร้อยละ 65 ยังขาดความรู้ความเข้าใจ จึงไม่สามารถกราบและไหว้ได้ถูกต้อง จากนั้นจึงหาความรู้ข้อมูลจากหนังสือวิดีโอและฝึกปฏิบัติกับครูที่ปรึกษา เมื่อพวกเราฝึกปฏิบัติได้ถูกต้องแล้ว จึงจัดกิจกรรมสาธิตและฝึกปฏิบัติให้กับเพื่อนๆในโรงเรียน ภายใต้กิจกรรมยิ้มไหว้ทักทายกัน กิจกรรมไปลามาไหว้ และกิจกรรมไปวัดวันพระค่ะ จากนั้นจึงเขียนรายงานสรุปผลการดำเนินงานค่ะ
เราได้นำหลักธรรมคำสอนของในหลวงมาใช้ได้อย่างไรบ้างคะพิญญดา
พวกเราได้นำหลักธรรมและคำสอนของในหลวงมาใช้ในการดำเนินงานด้วยค่ะ ได้แก่คารวะหกแปลว่า ความเคารพ ความนับถือ แสดงความเคารพหกประการ และอิทธิบาทสี่คือหนทางสู่ความสำเร็จ ประกอบด้วย 1. ฉันทะ พอใจที่จะปฏิบัติเป็นผู้ไหว้สวย กราบงาม 2. วิริยะ หมั่นฝึกฝนการไหว้และการกราบอย่างถูกต้องสม่ำเสมอ 3. จิตตะ หาความรู้วิธีการไหว้และการกราบอย่างถูกต้องฝึกฝนไม่ย่อท้อ 4. วิมังสา แก้ไขปรับปรุงตนเองให้มี ความรู้ที่ถูกต้องเกี่ยวกับการไหว้และการกราบค่ะ
และจากการดำเนินงานทั้งหมดนะคะ ส่งผลให้พวกเราและเพื่อนนักเรียนโรงเรียนวัดมงคลสถาน85%มีความรู้ที่ถูกต้อง สามารถกราบและไหว้ได้อย่างสวยงาม ปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสมกับสถานการณ์ต่างๆ อีกทั้งพวกเราได้ต่อยอดกิจกรรม โดยมีการประกวดไหว้สวยกราบงามภายในโรงเรียน และมีการร่วมเป็นพิธีกรทางศาสนาในวันพระ สอดคล้องกับบวร ไม่ว่าจะเป็นที่บ้าน วัด หรือโรงเรียน ก็เป็นสถานที่บ่มเพาะให้พวกเราเป็นคนดี มีคุณธรรม ให้การพึ่งพา เคารพซึ่งกันและกัน เพื่อความสงบสุขของสังคมของเราค่ะ
ไหว้พระสงฆ์ซึ้งธรรมนำสุขแท้ ไหว้พ่อแม่กตัญญูรู้สร้างสรรค์ ไหว้คุณครูญาติผู้ใหญ่สุขใจพลัน ไหว้ยึดมั่นแบบไทยภูมิใจจริง ธรรมาขอบคุณค่ะ